สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านจ้า วันนี้ตีก็พาพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเลาะอยู่แถว ถนนเส้นนี้นะคะ เป็นถนนหมายเลข 229 นะคะ ซึ่งตอนนี้น่าจะอยู่เขตอำเภอบันจาแล้วนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านก็มุ่งหน้าสู่จังหวัดขอนแก่นโดยผ่านอำเภอพระยืนนะคะ ถนนเส้นนี้บอกได้เลยเป็นถนนที่เพื่อนๆสร้างเสร็จได้ประมาณสักถ้าว่าเสร็จสมบูรณ์ไหมก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ บางจุดบางพื้นที่ก็ยังมีการปรับปรุงและแก้ไขใหม่ ขยายพื้นที่ออกอีกนะคะ จาก 2 เลนเป็น 4 เลนนะคะ และถนนเส้นนี้เนาะแต่ก่อนนี้เป็นถนน 2 เลนนะคะ แล้วก็ตัดผ่านทุ่งไร่ทุ่งนาบรรยากาศดีมากๆนะคะ ใครได้ไปได้มาถนนเส้นนี้เดี๋ยวนี้บอกได้เลยว่า ขับรถไม่มีสะดุดนะคะ ขับสนุกมากๆ แต่อย่าเผลอหลับในก็แล้วกัน เพราะถนนที่นี่ขับสนุกและเพลินมากนะคะ ถ้าเป็นเวลาแบบเรียกว่านั่งรถเก๋งรถปิกอัพอย่างเงี้ยหลับแน่นอนนะ ตีนี่บอกได้เลยว่าหลับเพราะขับไปแบบ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ทุกคนเหมือนนั่งไปเฉยๆอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีการลุ้นกันอะไร แต่ว่าคนขับต้องระมัดระวังนะคะเพราะถนนดีเกินนะคะ กลัวจะหลับในเนาะนะคะ แล้วก็บางจุดเพื่อนก็มีการปรับปรุงอย่างที่เห็นเนาะเนี่ยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านถนนเมืองไทยกว่าจะได้ถนนสวยๆงามๆขับสะดวกสบายอย่างนี้ ก็ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะคะ โดยที่เพิ่นใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย แทบถ้าพูดตามตรงก็ถ้าว่ายังไม่ได้ใช้แรงงานคนนี้ก็ยังได้ใช้อยู่นะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่เพิ่นก็จะใช้ รถที่เป็นเครื่องจักรกลที่ทันสมัยมากๆ มาตรฐานสุดๆนะคะ อย่างเช่นรถ โมปูน รถลาดยาง หรือว่ารถที่มาเกี่ยวกับการทำถนน และการทำถนนอยู่ที่นี่นะคะ เพิ่นจะรื้อถนนเก่านะคะรื้อออกคือเพิ่น รื้อออกกดเพิ่นเรียกว่าอะไร รื้อถนนเก่าเนี่ยถนนเก่านี้ยังดีอยู่ แต่เพิ่นก็รื้อทิ้งนะ เพื่อความมาตรฐานนะคะ เพิ่นรื้อทิ้งหมดนะคะรื้อทิ้งหมดและทีนี้เพิ่นก็มาทับถมใหม่เกรดใหม่ทำใหม่หมดนะคะ เรียกว่าอะไรยกชุดหรือเปล่า เอาออกยกชุดนะคะ เพื่อความมาตรฐานก็แล้วกันเนาะนั่นแหละค่ะ ก็เห็นแล้วก็เป็นตาสะออนเนาะอยู่นู่นน้ำท่วมนะคะ พี่ๆเพื่อนขาวเปือกเลยนะคะ โอ้โหเขตนี้นะคะเมื่อ 3-4 วันหลังเนาะเห็นเพิ่นประกาศว่าเป็นเขต น้ำท่วมรอระบายนะคะ เป็นก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นแบบน้ำท่วมฉับพลันก็ไม่ใช่นะ ก็คือฝนตกมาแล้วมันน้ำมันขังเนี่ยค่ะ แล้วก็มีการรอระบายอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนเนาะนะคะ ถนนนะคะเพิ่นมีการปรับปรุงใหม่นะคะ เพิ่มเลนใหม่อีกนะคะ ทุกคนนะคะ ปรับปรุงใหม่แต่ก่อนจะเป็นแค่2เลนตรงนั้นนะคะ แต่ก่อนนะคะ เดี๋ยวนี้เพิ่นขยายออกนะคะ ข้างละ อีกข้างละเลนอ่ะเป็น2เป็น4เลนอ่ะไป2มา2เนี่ยค่ะทุกคนเนาะนะคะอันนี้คือเครื่องมือที่ทำถนนเพื่อนนะคะดูแล้วไฮเทคแล้วก็ทันสมัยมากๆแทบจะไม่ได้ใช้แรงงานคนแต่ว่าก็ต้องได้ใช้อยู่เหมือนเดิมคนแต่อนาคตไปไม่แน่นะคะอาจจะไม่ได้ใช้แรงงานคนอย่างเช่นเครื่องมือที่ทำความสะอาดเนาะอยู่อย่างที่ตีเห็นเคยเห็นอยู่ไปเที่ยวอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ ตีเห็นเพื่อนใช้เพื่อนเรียกว่าอะไรหุ่นยนต์หรือเปล่าเป็นกระปุกอะทีแรกตีคิดว่าเป็นกระติกน้ำนะคะแต่ไม่ใช่ ที่จริงอะเป็นเพื่อนเรียกว่าหุ่นยนต์หรือว่าเพื่อนเรียกว่าอะไรเครื่องมือทำความสะอาดนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะตีเองก็เดินตามนะอยากรู้อยากเห็นเนาะตอนที่ไปสนามบินสุวรรณภูมินะคะเริ่มลดการใช้แรงงานคนลงมาทีละเล็กละน้อยแล้วนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ก็ยังใช้แรงงานคนเหมือนเดิมเลยเนาะแต่ว่าถนนสวยๆงามๆอย่างนี้ได้มาจากอะไรได้มาจากฝีมือของคนไทยและก็ได้มาจากภาษีของคนไทยล้วนๆนะคะถนนที่วิ่งทุกเส้นทุกสายที่อยู่เมืองไทยล้วนแล้วได้มาจากภาษีของคนไทยนะคะอันนี้คือความเข้าใจส่วนบุคคลของตีนะคะ แต่ว่า ผิดพลาดอะไรนะคะสามารถคอมเมนต์มาแนะนำใต้คลิปได้นะคะตีก็จะได้นำมาเป็นข้อมูลในการทำคลิปนะคะก็ขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่ให้การติดตามรับชมมาตีมาโดยตลอดตั้งแต่ตีเริ่มเปิดช่องจนถึงปัจจุบันนี้ตั้งแต่ตีเปิดสร้างรายได้มานี่ก็เกือบจะ2 ปีเลยเนาะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ นั่นแหละค่ะก็กราบขอบพระคุณพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะจาก ผู้ติดตาม0 คนมาถึงผู้ติดตาม 50,000 กว่าคนแล้วนะคะก็ได้มาจากกำลังใจจากพี่ๆคนไทยแล้วก็ทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวและก็จาก ทั่วโลกนะคะเพื่อนก็มี แต่ส่วนใหญ่ FC ก็จะเป็น FC พี่น้องชาวไทยเนาะดูค่ะอุ้ยมีแต่คันใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะเป็นตาสะอ่อนนะคะอุ้ยถ้าพูดตามตรงนะคะทุกคนถ้าเป็นการก่อสร้างถ้าไปสร้างอยู่บ้านตีเนี่ย บอกได้เลยเนี่ย เด็กน้อยอยู่บ้านตีนะหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเด็กน้อยไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่นะเอาสาดมาปูดูแน่นอนนะคะทุกคน เห็นรถคันใหญ่ๆอย่างเช่นรถแมคโครบออย่างเงี้ยค่ะพี่ๆเพื่อนๆท่านอุ้ยบอกได้เลยว่าเป็นสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจและตื่นเต้นมากๆนะคะสำหรับคนอยู่เขตบ้านตีนะแต่ว่าเขตอื่นตีก็ไม่รู้นะอันนี้ว่าอยู่ที่ ฝั่งลาวนะคะอยู่เขตบ้านตีนะคะอันนี้ย้ำว่าอยู่เขตบ้านตีแต่เขตอื่นตีก็ไม่รู้เนาะสมัยเด็กน้อยค่ะเห็นแบบนี้นะคะทุกคนเห็นรถแมคโครไปจกดินจกหนองจกสานี่โอ้ยขึ้นบักขาม ตำเกลือหรือว่าพริกเกลือค่ะทุกคนตำเกลือ เอาบักพริกสดมาตำนะคะและทีนี้ไปขึ้นมะขามมาแล้วก็มานั่งกินสมรถแมคโครเพิ่นจกดินอย่างเงี้ยแล้วก็เห็นรถ10ล้อตอนนั้นยังไม่มีรถ10ล้อตอนนั้นจะเป็นรถ6ล้อนะคะรถ6ล้อขนดินแบบโอ้ยแล่นนำนะคะทุกคนวิ่งตามรถนะคะอยากเห็นนะคะทุกคนเห็นรถแมคโครไปจกดินจกหนองที่ไหนนี่ตามไปดูนะคะเป็นแพนะคะเป็นตาสะอ่อนสมัยเด็กน้อยเนาะแต่คิดถึงเรื่องเก่าเรื่องหลังนะยิ่งเห็นตอนเรือยนต์หรือว่าเครื่องบินนะคะทุกคน เนาะ ขับเลยผ่านหัวไปอย่างเงี้ย สูงแบบสูงลิบหลี่ได้ยินเสียงก็ดีใจนะคะทุกคนวิ่งออกมาดูอยากเห็นหลายเรือยนต์หรือว่าเครื่องบินนะคะทุกคนอยู่บ้านตีเพิ่นจะเรียกว่าเรือยนต์นะคะถ้าพูดสมัยก่อนนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะแต่เดี๋ยวนี้ได้มาอยู่เมืองไทยแล้วตีว่าตีเองก็ถือว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ตีโชคดีนะคะได้มาพบมาเจอเครื่องมือที่ในการทำที่เรียกว่าถนนไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางหรือว่าเครื่องมือการเกษตรที่ทันสมัยเข้ามาเรื่อยๆนะบอกได้เลยนะคะการเกษตรอยู่ที่เมืองไทยก็ เป็นการเกษตรที่ว่าส่วนใหญ่ก็จะใช้ รถนะคะอย่างเช่นการรถดำนาอย่างเงี้ยรถเกี่ยวข้าวอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะถ้าพูดถึงรถเกี่ยวข้าวนะถ้ามีอยู่บ้านตีเนาะอันสมัยแต่ก่อนก่อนที่ตีจะมานี่ยังไม่ทันได้ใช้ รถเกี่ยวข้าวนะ ตอนนั้นยังใช้แรงงานคนอยู่แต่ว่ารถดำนาน่าจะเห็นอยู่รถดำนานะคะทุกคนแต่ว่ารถเกี่ยวข้าวนี่ยังไม่เห็นนะก่อนที่ตีจะมาไทยนะตีมาเห็นอยู่เมืองไทยตีบอกเลยตีรู้สึกตื่นเต้นมากๆเป็นสิ่งที่แปลกใหม่แปลกหูแปลกตาไม่ว่าจะเป็นรถทำถนนหนทางนะ ช่วงที่เพื่อนไปทำถนนอยู่ที่บ้านแฟนตีแต่ก่อนตีก็ยังไม่ได้ทำ YouTube เนาะเห็นเพื่อนเทศนี่ตียืนเบิ่งนะคะอยากรู้อยากเห็นนะคะว่าเป็นรถที่ไฮเทคทันสมัยมากๆไม่ว่าจะเป็นรถบดนะเวลาเพิ่นบดรถเนาะ เพิ่นบดดินบดถนนเนี่ย ดินแทบสะเทือนนะคะแบบไม่แทบสะเทือนดินนี่สะเทือนเลยล่ะค่ะทุกคนเนาะยืนมองเหมือนคนแบบไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นถ้าพูดตามตรงก็คือไม่เคยเห็นจริงๆนะคะเดี๋ยวนี้ได้มาอยู่เมืองไทยนานไปก็เห็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็เริ่มจะคุ้นหูคุ้นตาถ้าบอกได้เลยว่าถ้ายกสิ่งนี้ไปที่บ้านตีนะ บอกเลยเด็กน้อยไม่หลับไม่นอนเนี่ยเนาะรูปเนี่ยหรือว่ายืนมองยืนดูยืนชมเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่แปลกใหม่แล้วก็แปลกหูแปลกตาแต่เดี๋ยวนี้น่าจะเริ่มมีการเพื่อเรียกว่าเริ่มจะพัฒนาไปหลายแล้วนะคะอยู่ทางบ้านตีก็น่าจะเริ่มพัฒนาไปหลายแล้วก็เริ่มน่าจะเริ่มมีการเอา นำรถที่ทันสมัยอย่างเช่นรถบดเนี่ยตีก็เริ่มเห็นที่เพื่อนเอาไปใช้เมื่อตอน เห็นในข่าวนะคะเห็นในข่าวตามช่องทีวีช่อง YouTube ที่ รถ ที่เขาเรียกว่าอะไรถนนฝั่งไทยถนนลาวที่คนไทยไปสร้างให้อะค่ะเพื่อนก็เห็นเพื่อนเอารถที่ทันสมัยไปไม่ว่าจะเป็นรถบดรถ ทำถนนหรือเช่นรถ เทปูนเทคอนกรีตหรือรถเท ลาดยางอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะไม่ว่าจะเป็นรถแมคโครนะคะประเภทรถบดถนนน่ะเนาะทุกคนนั่นแหละค่ะพูดยกไปวนมาเดี๋ยวพี่ๆ FC ก็จะงงตามๆตีนะคะอันนี้คือพูดตามความในใจที่ตีเคยได้แบบรู้สึกแบบสาวบ้านนอกคนหนึ่งที่ยังไม่เคยเห็นในสิ่งที่ตัวเองยังไม่เคยเห็นได้มาเห็นอยู่ที่เมืองไทยนะคะถ้าพูดตามความรู้สึกสาวบ้านนอกถ้าได้เห็นนะคะถ้าเป็นเด็กบ้านนอกคือเด็กอยู่บ้านตีอะเขาจะเอาสาดมาปูดูน้ำตามห่มไม้ห่มตอกหรือว่าบางคนอาจจะตากแดดดูเลยก็ว่าได้นะเพราะมันเป็นสิ่งที่แปลกหูแปลกตาสำหรับเด็กๆในเขตบ้านตีมากๆเพราะว่าเป็นเครื่องมือที่ทันสมัยนะคะขนาดรถแมคโครเขายังเอาสาดไปปูนอนเฝ้านะเอาบักขามจิ้มแจ่วนั่งกินนะสมเลยนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะอันนี้คือเรื่องเล่านะคะทุกคนแต่ตอนนี้กลับมาที่ถนนนะคะแล้วกันถนนเส้นนี้นะคะจะมีการปรับปรุงเนี่ยค่ะเพิ่นพัฒนาไม่เคยหยุดนะถนนเมืองไทยพัฒนาแล้วพัฒนาอีกถนนเส้นนี้เพิ่นสร้างน่าจะสร้างเป็นจุดนะคะทุกคนเพราะว่าช่วงหนึ่งตีจะเห็นอยู่ช่วง อันนี้เข้าเขตขอนแก่นนะคะเข้าเขตขอนแก่นออกจากบัญจามาแล้วนะคะก็จะเข้าสู่พะยืนหรือเปล่าถ้าตีจำไม่ผิดนะนั่นแหละค่ะพอถนนเส้นนี้ที่เพิ่นตอนนั้นเพิ่นกำลังสร้างก็สุดอลังการงานสร้างนะตีมาเห็นที่แรกตีก็บอกเลยเป็นตาสะออนมากๆเลยนะคะอยู่ถนนอยู่ที่เมืองไทยเนาะนั่นแหละค่ะเพิ่นจะเริ่มสร้างจากเชื่อมต่อจากชัยภูมิก็คืออำเภอแก้งคอนะคะอยู่ตำบลช่องสมอเนาะเชื่อมมาที่อำเภอโคกโพไซนะคะจนถึงบัญจานะคะทุกคนถนนจุดนี้เพิ่นจะสร้างบอกได้เลยว่าสุดอลังการออกเป็นถนน4เลนบางจุดเป็นคอนกรีตบางจุดเป็นลาดยางแต่การขับรถขับรางอย่างที่เห็นเนาะกว่าจะได้ถนนสวยๆงามๆอย่างนี้นะคะเพิ่นก็ใช้เวลาไปไม่กี่ปีนะเท่าที่ตีเห็นเนาะเพราะว่าตีมาทำ YouTube นี่น่าจะประมาณ2ปีกว่าๆนะคะแค่2ปีกว่าๆนะคะทุกคนถนนเส้นนี้เป็นถนนที่สวยงามและอลังการมากๆนะคะขับรถขับรางนี่บอกได้เลยว่าแทบจะไม่สะดุดนะคะถ้าไม่ไปเหยียบตากบตาเขียดของเว้นนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะครับอันนี้ก็คือพูดตามความเป็นจริงนะคะในสิ่งที่ตีพาทุกคนมาดูมาชมให้เห็นกับความจริงนะคะอันนี้คือความจริงนะคะทุกคนที่ตีนำมาพูดนำมาเสนอและขับรถขับรางในถนนเมืองไทยไม่ว่าจะเป็นตอนกลางคืนไม่ว่าจะเป็นตอนกลางวันนะคะกลางคืนก็จะมีบรรยากาศที่สวยงามด้วยแสงไฟเยืองทางนะคะที่เป็นสีทองเหลืองอร่ามตามถนนหนทางเนาะบรรยากาศที่รอบๆข้างๆแก็บมืดครึ้มแต่ว่าถนนเมืองไทยไม่มืดนะคะขับรถสะดวกสบายเหมือนเดิมด้วยเพิ่นเรียกว่าอะไรเสาไฟแสงส่องสว่างตามลายทางนะคะเนี่ยค่ะทุกคนเกาะกลางถนนจะมีไฟส่องสว่างประมาณ6 โมงกว่าๆหรือพระอาทิตย์ตกดินจะมีแสงไฟ ส่งขึ้นมานะคะ ให้เราขับรถบนท้องถนนไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด และบรรยากาศตอนกลางวันก็จะเป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งสวยงามไม่แตกต่างกันเลยนะคะ ทุกคนนี่แหละค่ะถนนเมืองไทยเส้นนี้คือถนนหมายเลข 229 นะคะ จากอำเภอบัญจาสู่พระยืน เข้าสู่จังหวัดขอนแก่นนะคะ ก็มาถึงจุดนี้ก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านชมบรรยากาศบนถนนเส้นนี้นะคะ ทุกคนสังเกตไหม อันเหลืองๆอยู่ตรงเกาะกลางถนนเนี่ย ขับรถตอนกลางคืนอ่ะ มีแบบเรียกว่าอะไร เวลาไฟตารถเราไปกระแทกใส่เนาะทุกคน <laughs> ส่องใส่หรือว่ากระแทกใส่นั่นแหละค่ะ อันนี้ไม่รู้ว่าจะใช้คำความหมายว่ายังไง ส่องใส่ก็แล้วกันเนาะ จะมีแสงสะท้อนกลับมาให้เราเห็นนะคะ และอีกอย่างหนึ่งอยากเล่าให้ฟังนะคะ เราขับรถบนท้องถนนเมืองไทยเนาะ ยามกลางคืนเนี่ย ถึงแม้ว่าจุดไหนที่ไม่มีเสาไฟนะ ตรงทางโค้งหรือว่ามันจะมีเสาเขาเรียกว่าเสาอะไรอะ เพิ่นเรียกว่าราวกั้นหรือเปล่าที่ตรงทางโค้งอะค่ะทุกคนเนาะ จะมีแสงไฟเวลาเราขับรถเนาะ จะมีแสงไฟกระทบใส่เสาแล้ว แสงจะเป็นแสงระยิบระยับ อุ้ยสวยงามมากๆนะคะ พี่ๆเพื่อนๆท่านและเนี่ยค่ะ เส้นกลางป่าก็สวยโดยเฉพาะช่วงจุดที่ใกล้เข้าโรงเรียนแล้วก็เป็นทางโค้ง บอกได้เลยถนนเส้นนี้เป็นถนนที่ขับรถสะดวกสบายมากๆ ยอมรับฝีมือคนไทยนะคะ ทุกคนสร้างถนนได้สวยได้งามและได้อลังการจริงๆนะคะ โอเคนะคะ มาถึงจุดนี้ตีเองก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ จากกันไปด้วยบรรยากาศบนท้องถนนไทยในต่างจังหวัดมุ่งหน้าสู่จังหวัดขอนแก่นประเทศไทยจ้า ต่างจังหวัดนะคะ ย้ำว่าต่างจังหวัด โอ้ยเป็นตาสะออนเกาะกลางถนนสะอาดคักนะคะ สะอาดคักแท้คักว่านะคะ ทุกคนขยะแทบไม่มีให้เห็นบนท้องถนนเมืองไทย ความเป็นระเบียบวินัยยกให้ไทยเลยจ้า สะอาดมากถนนไทยดูนะคะ โอ้โห จุดนี้ 1 2 3น่าจะเป็น6เลนนะคะ อีกฟากหนึ่ง แล้วก็ถนนนี้โค้งสวยนะคะ เพื่อนเขียนว่าโรงเรียนนะคะ เพื่อนเขียนว่าโรงเรียน เข้าแต่ละเขตแต่ละจุดเพื่อนจะมีการแจ้งเตือนแบบนี้เลยนะคะ อุ้ยสวยงามสุดๆนะคะ ถนนเส้นนี้ บ๊ายบายค่ะ